สวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ วันนี้นะคะท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นวันดีนะคะ เพราะเป็นวันหยุดอะค่ะแนนก็จะได้ทำความสะอาดบ้านรอบสุดท้ายก่อนที่หิมะจะมานะคะ หนาวแล้วสะระแหน่สู้ชีวิตจริง ได้กินแล้วอยากกินแบบพวก เมี่ยงปลาเผาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคือหอมมากเลย สู้ชีวิตมากนะ คือหนาวแล้วอย่างอื่นคือเหี่ยวแห้งตายแล้วนะคะ อันนี้ยังแข็งแรงอยู่ ยังพอได้กินอยู่นะคะ เดี๋ยวหาเมนูก่อน เอาไปทำกับข้าวให้พ่อกับลูกมื้อเที่ยงนะคะ ลมแรงมากนะคะ กำลังพอดีเลย กำลังพอดีเลยหัวนี้ โอ้กะหล่ำดอกนะคะ คาลิฟลาวะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคาลิฟลาวะ ผักที่แนนจะใช้วันนี้ก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ กะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู ใช้มันหมูผัดไปกับ กระเทียมเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาผักลงไปผัดด้วยกันเลย ก็ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเห็ดทั้งผักเลย เต็มผักเน้นๆ ยิ่งรูพรุนๆนี่ยิ่งปลอดสารนะคะ ว่า ผักเต็มเต็มเลยนะคะ พอผักเริ่มสลดแล้วนะคะ นั่นก็เติมน้ำลงไปเลย น้ำหก นั่นก็จะใส่มิโซะไปนะคะ แทนเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ปรุงรสเห็ดหอม เพิ่มความแซ่บนัวนะคะ เพิ่มความนัว จากนั้นก็ โชยุนะคะ ความหอมหน่อย พริกไทยกับเกลือค่ะ เดือดเดือดอยู่แบบนี้นะคะ หรี่ไฟลงนะคะ เราจะเติมแป้งมัน แป้งมันคนให้ละลาย ดีนะคะ นันใส่แป้งกับน้ำลงไปเยอะเพราะว่านันชิมแล้วเมื่อกี้นันรู้สึกว่ามันจะออกแบบรสชาติหนัก หนักไปทาง ออกรสชาติแรงๆไปหน่อยนะคะ เค็มๆไปนิดนึงนะนันก็เลยใส่น้ำไปเยอะๆนะคะ แล้วก็แป้งมันเนาะ บางทีเนี่ยนะคะนันใส่แป้งแบบเยอะไปแล้วมันดูแบบอุ๊ยมันแบบ ไม่เหนียวอย่างเงี้ยมันแข็งๆเนี่ยก็เติมน้ำลงไปเพิ่มนะคะ มันก็จะแบบ ว่าให้มันเป็นน้ำเหนียวๆพอประมาณแค่นี้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ตรงนี้แหละประมาณนี้นะคะ แม่ทำไม่อร่อยเดินมาก็โอ้ยน่ากินมาก อ่ำ อ่ำ ใหญ่ไหม เห็ดหอม เห็ดหอม ชิตาเกะร้อนนะลูก ถึงเวลารื้อเฮาผักออกแล้วนะคะ อากาศเย็นมาก เมื่อกี้เข้าบ้านไปกินข้าวมาแล้วออกมาคือฝนตก ยิ่งหนาวนะคะ อากาศยิ่งเย็นมาก พริกอันนี้ก็เสียดายเนาะ แต่ว่าที่เก็บไว้ในช่องฟรีซก็คือเยอะแล้วนะคะ แต่มันก็ยังเอาไปทำกับข้าวได้อยู่นะ มันโดนลวกมันดูมันไม่สดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่นะ เนี่ยค่ะ กินได้ เสียดายอยู่เนาะ น่าสงสาร ไปทำน้ำพริกดีกว่า วันนี้นะคะแนนก็ตั้งใจไว้ว่าจะเก็บทำความสะอาดตรงนี้ให้เสร็จหมดเลยนะคะ ตั้งแต่รื้อเฮาส์เก็บกระถาง แล้วก็ถอนพวกต้นผักที่มัน ตายแล้วออกให้หมดนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้พยากรณ์อากาศนะคะ เขาก็คือขึ้น ตัวรูปหิมะนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบนะคะ รีบทำความสะอาดรีบเก็บให้หมด เพราะว่าถ้าก่อนที่หิมะจะมาเนี่ยคืออากาศมันจะเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันก็จะแบบเราก็จะออกมาข้างนอกมันก็คือค่อนข้างลำบากนะคะ ทั้งแบบโดนลมตีหน้าหนาๆ แล้วก็บางวันก็จะฝนตกค่ะ อย่างเนนทำอยู่ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะ ตอนนี้ ก็ดูอากาศไปด้วย แล้วก็วิ่งมาหลบฝนนะคะ แล้วก็ ฝนหยุดนั้นก็ออกมาทำต่อนะคะ อันนี้ก็จะเก็บพวก พอเก็บสวนเสร็จเนี่ยแนนก็จะเตรียมพวก เครื่องไถหิมะนะคะ รถไถหิมะค่ะ ก็จะออกมาแล้วก็ไหนจะไอ้ พลั่วไหนจะสโนว์ดัมนะคะ แล้วก็สำหรับ ที่ ปัดหิมะค่ะ ที่ใช้ในรถนะคะแนนก็ต้องไปตามหาว่ามันอยู่ไหนบ้างนะคะ ก็สรุปว่ามันอยู่ที่โรงรถป๊าป๊านะคะแนนก็เลยไปเอามานะคะ แล้วก็ไปใส่ในรถป๊าป๊า เอาไปใส่ในรถตัวเองไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเกิดวันไหนที่หิมะตกมาจะได้ไม่ฉุกละหุกนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนการเตรียมทั้งหมดนะคะ อันนี้รถนะคะ รถไถหิมะก็ยัง ไม่ได้เอาไปเช็คนะคะ ก็คือนัดวันที่เขาจะมารับไปเช็คนะคะ ทุกครั้งเนี่ยก่อนจะหิมะจะตกนะคะ จะต้องเอารถไปเช็คตรวจสภาพนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอะไรที่มันพังเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นในช่วงที่หิมะตกเนี่ย แล้วมันตกทุกวันน่ะ เราใช้รถไม่ได้ก็คือลำบากนะคะ เข้าออกบ้านไม่ได้แน่ๆค่ะ ก็เลยต้องเอาออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เขามารับไปเช็คนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยก่อนที่หิมะจะมาค่ะ นี่ก็เป็นพริกแห้งนะคะ ที่แม่ตากไว้นะ พ่อกับแม่มาตากไว้ให้นะคะ ก็ นั่นก็เก็บเข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกข้างในบ้านนะคะ ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบหนาวมากแล้วฝนก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะ นั่นก็กลัวจะเป็นไข้ด้วยนะคะ เกิดเป็นไข้เป็นอะไรมาก็คือแบบเกมเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าก็ต้องดูแลทั้งลูกทั้งคือนั้นต้องรับผิดชอบทุกอย่างหมดเลยนะคะ คนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยให้สำคัญ เป็นเรื่องสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ต้องพยายามดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็พอดีตอนที่รื้อเฮาส์อยู่ก็เห็นว่าผักเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็เป็นหัวไชเท้าแบบพันน้อยพันเล็กๆนะคะ ก็เลยมาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินตอนเย็นค่ะ ก็เลยมาเก็บผักไปไว้ทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็ได้หัวไชเท้าอันเล็กๆอันน้อยๆอย่างนี้นะคะ ว่าจะไปทำน้ำพริกค่ะทุกคน กำลังน่าอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะต้นหอม คือมีแค่ไหนมีอะไรก็กินได้ก็กินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของแพงต้องประหยัดนะคะ ผักชีก็ยังพอได้กินอยู่นะคะ มีอะไรก็กินค่ะ ของที่มีในบ้านตัวเองประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ แล้วก็แถมปลอดสารพิษด้วยค่ะ กินแบบได้อย่างมั่นใจนะคะว่าไม่มีอะไรตกค้างแน่นอนค่ะ วันหยุดวันนี้ก็เป็นวันที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดรอแค่หิมะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ